Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ ใบขัดเงาสีรถนะครับด้วย สว่านนะครับผม จากคลิปที่แล้วที่ผมขัดเงาสีรถด้วยหินเจียนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีหินเจียนะครับที่บ้านนะครับมีแต่สว่านนะครับแบบนี้นะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับถอดหัวสว่านนะครับตัวนี้ออกนะครับ นี่นะครับถอดออกมาเลยนะครับ ก็จะเป็นหัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการซื้อใบปั่นนะครับแบบแปะนะครับ แบบนี้นะครับ แบบตีนตุ๊กแกนะครับ ของหินเจียนะครับผม แผ่นแปะแบบนี้นะครับแล้วก็ซื้อใบแปะแบบขนแกะนะครับมานะครับทำการแปะเข้าไปนะครับที่ตัวนี้ แล้วทำการใส่เข้าไปในตัวสว่านนะครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับคนที่ไม่มีหินเจียนะครับมีแต่สว่านนะครับแบบนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ มาครับเดี๋ยวผมทำการขัดเงาสีรถให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า เรามีสว่านแบบนี้นะครับเราก็สามารถนำมาดัดแปลงขัดเงาสีรถได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เราขัดด้วยสว่านนะครับก็จะดีกว่าขัดด้วยหินเจียนะครับเพราะว่าสว่านของเราสามารถปรับรอบได้ด้วยนะครับ เราต้องการให้ไวเราก็ปรับรอบไปนะครับ นี่ นี่นะครับก็แค่นี้เองครับเราก็จะได้เครื่องมือขัดเงาสีรถของเรานะครับเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนะครับภายในบ้านของเรานะครับก็เป็นการดัดแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับที่หลายๆท่านนะครับอาจจะยังไม่เคยรู้นะครับว่ามันสามารถดัดแปลงใช้งานได้หลากหลายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องพ่อบ้านต่อไปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ